รับประทานกาแฟเช้านี้นะคะก็จะมา แนะนำให้รู้จักกับโต๊ะกาแฟโต๊ะนี้ โต๊ะนี้เขาบ่ได้เอิ้นโต๊ะดอกเขาเอิ้นจักรยานหนึ่งคันค่ะ เป็นจักรยานเก่าโบราณจักรยานคันใหญ่มีตะแกรงซ้อนท้ายหลังเป็นตะแกรงเหล็กสมัยก่อนใส่เหล็กโครงสร้างเหล็กมารองรับ ขนาดสองนิ้วนะคะเหล็กเนี่ยนะสองนิ้วจากนั้นก็ทำคานออกมารองรับให้มีความยาวคันนี้เนี่ยได้เจ็ดกว้างเจ็ดสิบเซนยาวร้อยสิบเซนค่ะ คอสูงยกสูง มีเหล็กรองรับคานตัวนี้เพื่อจะให้ข้างล่างเนี่ยเป็นโครงโครงเหล็กและรองรับตรงนี้เป็นกระจกค่ะเป็นกระจกเบาะเก่า แล้วก็รองเป็นตะแกรงเหล็กตั้งฉากขึ้นมาด้านข้างเพื่อที่จะรองรับ ให้ให้โตโต๊ะนี่ใหญ่ขึ้น ทำฐานออกมารองรับล้อให้ตั้งอยู่ตัวนี้เป็นจักรยานเก่าจักรยานเก่าบ่ถิ่มนะคะอย่าถิ่มดัดแปลงได้ค่ะเฮ็ดโต๊ะกาแฟได้สวยงามค่ะเป็นไอเดียค่ะ